สิ่งนี้คงถูกใจสาวก Honda Automatic ไม่น้อย กับเครื่องยนต์เจเนเรชันใหม่ของ Forza แต่มันจะสมกับที่แฟนๆ Honda รอคอยและคาดหวังกันหรือไม่ เพื่อนๆต้องดูใน Honda New Engine ESP Plus Forza 350 Review ในที่สุดผมก็หารถ Forza มาจนได้นะครับ แต่ขอบอกไว้เลยว่าตอนแรกอ่ะผมกะว่าจะทำรีวิวรถ Forza 350 แต่ผมอ่ะได้ไปอ่านสเปคข้อมูลของเครื่องยนต์ใหม่ของ Forza ที่มีชื่อว่า ESP Plus แล้วนั้นผมถึงกับเปลี่ยนใจทันที เพราะว่าสิ่งที่ Honda เนี่ยได้มีการปรับปรุงไปใหม่เนี่ยกับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ มันมีเยอะมากมากจริงๆครับ ถ้าให้ผมนะครับรีวิวทั้งรถทั้งเครื่องยนต์ใหม่นะครับ รับรองเลย 1 ชั่วโมงเนี่ยก็คงพูดได้ไม่หมดแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นนะครับในคลิปนี้นะครับผมจะมาขอเจาะลึกและก็ทดลองประสิทธิภาพครับของเจ้าเครื่องยนต์ ESP Plus ของ Honda หน่อยว่า สิ่งที่เขาปรับปรุงมาใหม่นั้นนะครับมีอะไรบ้าง และก็มันดีอย่างที่เขาล่ำลือกันจริงหรือไม่นะครับ โดยสิ่งแรกเลยครับที่เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดครับ นั่นก็คือทาง Honda นะครับมีการดีไซน์รูปลักษณ์ภายนอกใหม่ครับให้กับเครื่องยนต์ ESP Plus นะครับ ซึ่งการดีไซน์ใหม่นี้ครับจะช่วยนะครับเพิ่มความสวยงาม ความหรูหรา ความเท่เนี่ยให้กับตัวรถเนี่ยได้เพิ่มมากขึ้นครับ ไม่เชื่อนะครับ เพื่อนๆลองเอารูปเครื่องยนต์ครับของ Forza ตัว 300 ครับ มาเทียบกับตัวที่เป็นเครื่องยนต์ ESP Plus ดูนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตได้เลยครับว่าเครื่องยนต์ ESP Plus นะครับจะดูมีความหรูหรา ความสวยงาม และก็ความเท่เนี่ยมากกว่าเครื่องยนต์โฉมเก่านั่นเองนะครับ แต่แค่เรื่องความสวยงาม ความเท่ความหรูหรานะครับ มันก็ยังไม่ใช่หัวใจหลักของเครื่องยนต์ครับ เพราะว่าเครื่องยนต์จะดีหรือไม่ดีครับ มันอยู่ที่เรื่องของ performance นั่นเองครับ ในส่วนเรื่องของ performance นะครับของเจ้าเครื่องยนต์ ESP Plus นะครับของ Forza 350 นะครับ โดยความประทับใจแรกเลยครับที่ผมได้ลองบิดคันเร่งเจ้า Forza 350 ครับกับเครื่องยนต์ ESP Plus ครับ นั่นคืออัตราเร่งครับที่เรียกได้ว่าเร้าใจมากนะครับ เร่งได้ฉับไวแบบปูดปาดมาทันทีมาทันใดนะครับ ไม่มีอาการหน่วงหรือว่ารอรอบให้เห็นเลยนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าบิดเป็นพุ่งบิดเป็นพุ่งเลยนั่นเองนะครับ อัตราเร่งดีไม่มีตกครับในทุกๆย่านรอบเครื่องทุกๆย่านความเร็วนั่นเองนะครับ นั่นก็เพราะว่าเครื่องยนต์นะครับ ESP Plus นะครับได้มีการปรับปรุงนะครับในเรื่องของขนาดความจุกระบอกสูบใหม่นั่นเองครับ จากเครื่องยนต์ของเดิมนะครับขนาดลูกสูบครับจะใหญ่เพียงแค่ 72 มิลลิเมตรนะครับ ช่วงชักก็จะยาวอยู่แค่ 68.5 มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับ แต่ในเครื่องยนต์ eSP+ นะครับ ได้มีการปรับขนาดลูกสูบคูณช่วงชักใหม่ครับ โดยลูกสูบครับจะมีความโตถึง 77 มิลลิเมตรกันเลยทีเดียวครับ เรียกได้ว่าใหญ่กว่าลูกสูบเดิมเนี่ยถึง 5 มิลลิเมตรกันเลยทีเดียวนะครับ และก็ช่วงชักครับจากของเดิมครับ 68.5 มิลลิเมตรครับ ปรับมาเป็น 70.7 มิลลิเมตรกันเลยนะครับ เรียกได้ว่าช่วงชักเนี่ยครับมีความยาวกว่าเดิมครับถึง 2.2 มิลลิเมตรกันเลยทีเดียวนะครับ ถ้าคนที่ไม่ได้รู้เรื่องรถครับอาจจะดูเหมือนน้อยใช่ไหมครับ ช่วงชักเนี่ยมันเพิ่มมาแค่ 2 มิลลิเมตรใช่ไหม แต่ผมบอกเลยครับว่าการที่รถเนี่ยมีช่วงชักยาวขึ้น 2 มิลลิเมตรเนี่ยมันมีผลนะครับทำให้รถเราเนี่ยมีอัตราเร่งที่ดีขึ้นทำให้รถแรงขึ้นมากเลยทีเดียวนะครับ โดยถ้าคิดเป็น CC นะครับจากเครื่องยนต์ของเดิมครับจะมี CC อยู่แค่ 279 CC เท่านั้นเองครับ แต่ในเครื่องยนต์ใหม่นะครับ eSP+ ตัวนี้ครับจะมี CC นะครับมากถึง 329.6 CC กันเลยนั่นเองครับ เรียกได้ว่านะครับมี CC เยอะขึ้นนะครับกว่าของเดิมเนี่ยตั้ง 50 CC เลยครับ ถ้าเอาเป็นตัวเลขเป๊ะๆก็คือ 50.6 cc ครับ เกือบ 51 นั่นนะครับ เรียกได้ว่า cc นะครับเพิ่มมาเยอะมากนะครับ ตั้ง 50 cc นะครับ ซึ่งการที่มี cc เพิ่มขึ้นตั้ง 50 cc ครับ มันจะมีผลนะครับทำให้รถของเราครับมีอัตราเร่งที่ดีขึ้น รถแรงขึ้น เร่งจาก 0 ถึง 100 ภายใน 8 วินาทีเท่านั้นเองนะครับ และก็ยังไม่พอครับ ยังมีผลนะครับทำให้ความเร็วปลายของรถเราเนี่ยเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนั่นเองครับ ซึ่งความเร็วปลายครับของ Forza 300 ครับที่เคยลองกันมาครับ ก็จะทำได้อยู่ประมาณ 140 ถึง 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ แต่ในเครื่องยนต์ใหม่นี้ครับ eSP+ ตัวนี้ครับ กับรถ Forza 350 ครับ ความเร็วปลายครับ ความเร็ว top speed ของ Forza 350 ตัวนี้ครับ จะทำได้มากถึง 155 ถึง 165 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่าจากโฉมก่อนครับที่เขาบ่นๆกันว่ารถ 300cc นะครับ ขี่ได้แค่ 140-150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ มันเร็วไม่พอ มันแรงสะใจไม่พอครับ ในโฉมนี้ครับ Honda บอกจัดให้ครับ อยากได้แรงๆครับ เอาไปเลยครับ 155 ถึง 165 กันเลยทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่าเร็วมากครับสำหรับสกูตเตอร์ขนาดเครื่องยนต์ 300cc นะครับ เรียกได้ว่าสะใจแฟนๆ Honda แน่นอนครับ รอบนี้ และนอกจากนะครับ การขยายกระบอกสูบและก็ช่วงชักใหม่นะครับ ทาง Honda ครับก็ยังได้คิดถึงเรื่องของการไหลของอากาศ ID ครับ ก่อนที่จะมีการดูดเข้าไปในเครื่องยนต์นั่นเองนะครับ โดยสิ่งแรกเลยครับที่ Honda ปรับปรุงครับในเรื่องของการไหลของ ID ครับ นั่นคือมีการขยายหม้อกรองอากาศใหม่ครับ ให้มันใหญ่ขึ้นมาเป็น 5.5 ลิตรกันเลยทีเดียวนะครับ และก็ยังไม่พอครับ ขยายขนาดหม้อกรองอากาศแล้วครับ ก็ยังมาขยายลิ้นเร่งใหม่ครับ จากของเดิมครับ มีขนาดอยู่แค่ 34 มิลลิเมตรครับ ก็ปรับมาเป็น 36 มิลลิเมตรกันเลยทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่าใหญ่มากนะครับ ซึ่งการปรับปรุงนะครับ 2 อย่างนี้นะครับ จะทำให้นะครับอากาศไอดีนะครับไหลเข้าเครื่องยนต์เนี่ยได้สะดวกขึ้นได้ไวขึ้น และก็ได้มากขึ้นด้วยนั่นเองครับทำให้เวลาเราขี่นะครับรถในรอบสูงๆเนี่ยมันจะมีอากาศไหลเข้ามาได้สะดวกนั่นเองนะครับทำให้รถเนี่ยมีกำลังมากขึ้นนะครับในรอบที่สูงๆนะครับความรู้สึกเนี่ยจะไม่อั้นปลาย หรือว่าปลายเนี่ยมันจะอืดๆอีกแล้วนะครับ เพราะว่าอากาศเนี่ยมันถูกดูดเข้ามาได้อย่างต่อเนื่อง และก็เป็นจำนวนมากนั่นเองนะครับ และก็ในส่วนของท่อไอเสียนะครับ ก็มีการออกแบบใหม่นะครับทำให้นะครับมีการระบายไอเสียที่ดีขึ้นได้เร็วขึ้นนะครับ และที่สำคัญยังเงียบอีกด้วยนะครับ และสำหรับชุดส่งกำลังครับ ก็ยังมีการปรับปรุงใหม่อีกด้วยนะครับ โดยชุดคลัตช์นะครับ จากเดิมครับจะมีอยู่แค่ 3 จุดเท่านั้นเองครับ โดยของใหม่นะครับจะปรับมาเป็น 5 จุดกันเลยทีเดียวนะครับทำให้นะครับชุดคลัตช์เนี่ยเวลาเราบิดคันเร่งครับ มันจะจับตัวได้ไวขึ้น และก็แน่นขึ้นด้วยนะครับเนี่ยครับเป็นสาเหตุที่ทำให้รถเนี่ยลดอาการลอล่อครับ แล้วก็บิดเป็นมาบิดเป็นมานั่นเองครับ แล้วก็ยังไม่พอครับ ก็นอกจากจุดคลัตช์นะครับที่มีมากขึ้นแล้วครับ ขนาดของชามครับก็ยังใหญ่ขึ้นตามไปด้วยครับ แล้วก็มีพื้นผิวสัมผัสครับมากขึ้นถึง 230% กันเลยทีเดียวนะครับ เรียกว่าทั้งจับหนึบขึ้นนะครับ แล้วก็ยังทำให้รถเนี่ยเร็วขึ้นอีกด้วยนะครับสำหรับชุดส่งกำลังใหม่ชุดนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ด้วยทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับทำให้นะครับรถ Forza 350 คันนี้ครับมีความแรงครับตั้งแต่ต้นจนปลายเลยนั่นเองครับในทุกๆย่านความเร็วนะครับ ซึ่งเมื่อฟังมาถึงตรงนี้นะครับก็อาจจะมีหลายคนครับที่สงสัยนะครับหรือว่ากำลังจะตั้งคำถามนะครับว่าถ้าเกิดนะครับเอาเครื่องยนต์ ESP Plus นะครับของ Forza 350 ตัวนี้นะครับมาเปรียบเทียบครับกับคู่ปรับอย่างเจ้า Yamaha X-Max แล้วนะครับ เครื่องยนต์ของรถคันไหนครับจะเร็วจะแรงกว่ากันนั่นเองครับ ซึ่งถ้าเป็นตอนนี้นะครับจากที่เคยลองขี่มานะครับ ผมกล้าบอกได้เลยว่าเครื่องยนต์หรือว่ารถนะครับที่เร็วที่แรงที่สุดณตอนนี้ก็คือ Forza 350 ครับกับเครื่องยนต์ ESP Plus ตัวนี้นะครับที่แรงที่สุดณตอนนี้นั่นเองครับ โดยถ้าเอาสเปคมาเทียบกันแบบหมัดต่อหมัดแล้วนะครับ ก็จะได้ดังนี้นะครับ X-Max นะครับจะมี CC ครับนั่นก็คือ 292 cc ครับแต่ Forza นะครับจะมี CC มากถึง 329.6 cc เลยครับ เรียกได้ว่ามากกว่า X-Max เนี่ยตั้งเกือบ 40 cc กันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เรื่องของแรงม้าครับ X-Max ครับจะมีแรงม้าก็คือ 28 แรงม้าครับ แต่ Forza ครับก็จะมี 29 แรงม้าครับ เรียกว่าปัดเลขกลมๆเนี่ยก็ต่างกัน 1 แรงม้านะครับ และในส่วนของแรงบิดครับ อันนี้ต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ X-Max นะครับจะมีแรงบิดอยู่ก็คือ 29 นิวตันเมตรครับ แต่ Forza นะครับมีตั้ง 32 นิวตันเมตรครับ เรียกได้ว่าต่างกันเนี่ยตั้ง 3 นิวตันเมตรครับ เรียกว่าต่างกัน 3 นิวตันเมตรเนี่ยรู้สึกอยู่เหมือนกันนะครับอันนี้ และถ้าเมื่อเทียบนะครับแรงบิดต่อน้ำหนักรถแล้วนะครับ Forza เนี่ยครับจะให้แรงบิดต่อน้ำหนักรถเนี่ยที่ดีกว่า X-Max นั่นเองนะครับ หรือพูดบ้านๆเลยคือแรงบิดต่อน้ำหนักเนี่ยของ Forza เนี่ยมันเยอะกว่า X-Max นั่นเองครับ แล้วก็เรื่องของความเร็วปลายครับหรือว่าความเร็ว Top Speed ครับ X-Max นะครับจะทำความเร็ว Top Speed ได้ครับประมาณอยู่ที่ 150 ถึง 155 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่ใน Forza 350 คันนี้ครับจะสามารถทำความเร็วสูงสุดนะครับได้ถึง 155 ถึง 165 กิโลเมตรกันเลยทีเดียวนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกันแบบนี้แล้วครับ เพื่อนๆเนี่ยจะเห็นได้ว่าสเปคเครื่องยนต์ ESP Plus ของ Forza 350 ครับ จะมีความแรงเนี่ยมากกว่า X-Max เนี่ยอย่างเห็นได้ชัดเลยนั่นเองนะครับ และถ้าเอา 2 คันนี้ครับมาลองแข่งกันแล้วครับ จากที่ผมเคยลองกันมาครับ ผมบอกเลยว่า Forza 350 ครับ กินตั้งแต่ต้นจนปลายกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมก็เลยกล้าพูดว่า Forza 350 ครับกับเครื่องยนต์ ESP Plus ครับแรงกว่า X-Max 300 แน่นอนครับอันนี้นะครับ ทดสอบทางเรียบเนี่ยอาจจะไม่เท่าไหร่ครับ แต่ถ้าอยากจะรู้เรื่องของกำลังเครื่องที่แท้จริงแล้วครับ ว่าเครื่อง ESP Plus ตัวนี้ครับจะมีกำลังมากแค่ไหนครับ เมื่อต้องเจอเนินสุดโหดบนเขาใหญ่นั่นเองครับ ความรู้สึกของผมครับ เมื่อได้ลองขี่ Forza ครับขึ้นเขาใหญ่ดูนะครับ ผมบอกได้เลยว่าผมเนี่ยไม่รู้สึกถึงความอืดของเครื่องยนต์แม้แต่น้อยเลยนะครับ แถมอัตราเร่งนะครับ ตอนกำลังขึ้นเนินเนี่ยก็ยังทำได้ดีอีกด้วยนะครับ เรียกได้ว่าอัตราเร่งเนี่ยพอๆกับพื้นราบเลยนะครับ ต่อให้เจอทางลาดชันครับ เป็นแบบตรงๆนะครับ ขึ้นไปแบบตรงๆ หรือว่าเป็นแบบตวัดเลี้ยวโค้งขึ้นไปนะครับ หรือแม้แต่จอดอยู่กลางเนินครับ แล้วค่อยบิดขึ้นไปเนี่ย เครื่องยนต์ ESP Plus นะครับของ Forza 350 เครื่องนี้ครับ ก็ยังเร่งได้แบบฉับไว และตอบสนองได้เร็วเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ เรียกว่าเนินบนเขาใหญ่เนี่ยกล้วยๆเลยนะครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งอารมณ์เนี่ยทำให้ผมเนี่ยไม่รู้สึกเบื่อนะครับ เพราะว่ารถเนี่ยมันอืดตอนที่กำลังจะขึ้นเนินเนี่ยอีกต่อไปนะครับ ไม่รู้สึกเบื่อเลยนั่นเองครับ เพราะว่าเร่งเท่าไหร่มันก็พุ่งปู๊ดพุ่งปู๊ดขึ้นเนินไปเท่านั้นนั่นเองครับ ถ้าใครเป็น biker นะครับ สายขี่รถขึ้นเขาเนี่ย ผมคิดว่าคงชอบแน่นอนครับตัวนี้นะครับ แล้วก็นอกจากการเร่งขึ้นเนินแล้วครับ ในจังหวะที่เราเข้าโค้งอยู่นะครับ การที่รถนะครับมีอัตราเร่งที่ดีครับทำให้เราครับเวลาจะเร่งเครื่องออกโค้งเนี่ยมันก็ทำได้ฉับไวและก็ตอบสนองได้ดีหนักแน่น ตอนที่กำลังจะบิดทะยานเนี่ยออกไปจากโค้งนะครับทำให้เวลาขี่ Forza เข้าโค้งครับกับเครื่องยนต์ ESP Plus ตัวนี้ครับจะช่วยเพิ่มนะครับความสนุกความเร้าใจในการขับขี่รถเข้าโค้งเนี่ยได้มากเลยทีเดียวนะครับอันนี้ ก็หลังจากที่ผมขี่ Forza 350 มาสักพักหนึ่งครับ ผมบอกได้เลยว่ารถคันนี้ครับ ขี่สบายและก็นุ่มนวลมากเลยนะครับ และก็เมื่อเวลาขี่รถเร็วๆนะครับ ในรอบที่สูงๆครับ เครื่องยนต์ครับก็ไม่มีอาการสั่นเลยแม้แต่น้อยนั่นเองครับ เลยทำให้ผมเนี่ยครับเผลอบิดเพลินไปหน่อยนะครับ มันรู้ตัวอีกทีหนึ่งครับ ก็ตอนที่ดูหน้าปัดครับว่าไมล์รถเนี่ยขี่ไปเกือบความเร็วสูงสุดแล้วนั่นเองนะครับ นั่นก็เพราะว่า Honda นะครับได้มีการปรับปรุงใหม่ครับเกี่ยวเรื่องของ balance เครื่องยนต์นะครับทำให้เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับมีความเสถียรมากขึ้นนะครับ โดยสิ่งที่เขาปรับปรุงไปครับก็คือชุดเพลาข้อเหวี่ยงใหม่นะครับ แล้วก็เพิ่ม balancer นะครับ แล้วก็บวกกับตัวดันโซ่ราวลิ้นครับแบบไฮดรอลิกนั่นเองครับ ซึ่งตัวดันโซ่แบบไฮดรอลิกตัวนี้ครับเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีนะครับที่นำมาใช้เป็นครั้งแรกครับของรถมอเตอร์ไซค์ Honda นะครับในประเทศไทยครับ ซึ่ง 3 สิ่งนี้ครับจะช่วยนะครับทำให้ลดอาการสั่นนะครับของเครื่องยนต์เนี่ยให้มันน้อยลงนะครับ เมื่อใช้งานรถเนี่ยในรอบเครื่องที่สูงๆนะครับ เครื่องเนี่ยก็จะไม่มีอาการสั่นหรือว่าเสียงดังนั่นเองนะครับ และก็ในเรื่องของการระบายความร้อนครับทาง Honda เนี่ยครับก็มีการปรับปรุงมาใหม่ครับ โดยสิ่งที่เขาปรับปรุงครับเกี่ยวเรื่องของการระบายความร้อนครับ นั่นก็คือได้มีการครับย้ายตำแหน่งหม้อน้ำใหม่นะครับ ให้มาอยู่เนี่ยด้านหน้าของตัวรถนั่นเองครับทำให้นะครับหม้อน้ำตัวนี้ครับรับลมเนี่ยได้ดีขึ้นนั่นเองครับพอหม้อน้ำรับลมได้ดีขึ้นครับการถ่ายเทความร้อนครับก็ดีตามไปด้วยนั่นเองนะครับแต่ก็ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับเพราะว่านอกจากการย้ายตำแหน่งหม้อน้ำแล้วครับก็ยังมีในเรื่องของลูกสูบนะครับที่มีการเคลือบด้วยโมลิบดีนัมนะครับโดยโมลิบดีนัมตัวนี้ครับจะช่วยนะครับลดแรงเสียดทานนะครับของลูกสูบกับเสื้อสูบนะครับทำให้ลดความร้อนนะครับจากแรงเสียดทานระหว่างเสื้อสูบกับลูกสูบเนี่ยลงไปได้นะครับแค่นั้นก็ยังไม่พอนะครับเพราะว่า Honda นะครับยังซ่อนไม้เด็ดไว้อีก 2 อย่างครับนั่นก็คือปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับแบบ Double Scavenge ปั๊มนะครับหรือถ้าพูดให้เป็นแบบเข้าใจง่ายๆเลยก็คือปั๊มน้ำมันตัวนี้ครับมันจะมี 2 ห้องดูดน้ำมันนั่นเองครับหรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือปั๊มแบบ 2 in 1 นะครับก็คือเหมือนมีปั๊ม 2 ตัวแหละใน 1 ตัวนะครับโดยปกติแล้วนะครับปั๊มน้ำมันเครื่องของรถทั่วไปเนี่ยจะมีแค่ห้องดูดน้ำมันเครื่องเนี่ยแค่ห้องเดียวเท่านั้นนะครับแต่สำหรับเครื่อง ESP Plus ตัวนี้ครับมี 2 ห้องนั่นเองครับซึ่งการที่มันมี 2 ห้องดูดน้ำมันเครื่องอย่างนี้ครับมันจะช่วยทำให้นะครับเพิ่มแรงดันและก็ปริมาณน้ำมันเครื่องครับที่จะถูกส่งไปยังส่วนต่างๆเนี่ยภายในเครื่องยนต์นั่นเองนะครับแค่นั้นยังไม่พอครับเพราะว่าอีกหนึ่งไม้เด็ดนะครับของ Honda ครับที่มีการปรับปรุงไปก็คือได้มีการเพิ่มระบบนะครับหัวฉีดน้ำมันเครื่องนะครับให้กับลูกสูบนั่นเองครับหรือว่าที่เรียกกันก็คือ Piston Oil Jet นั่นเองนะครับ โดยระบบนี้ครับจะเป็นระบบฉีดน้ำมันเครื่องนะครับเข้าใส่กับลูกสูบเครื่องเนี่ยโดยตรงเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งเทคโนโลยีนี้นะครับก็ถูกนำมาใช้เป็นครั้งแรกครับในรถสเปคนี้ครับ เพราะว่าเทคโนโลยีนี้ครับส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในรถที่มีราคาแพงๆนะครับหรือว่าในรถแข่งอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งระบบหัวฉีดน้ำมันหล่อลื่นนะครับจะช่วยนะครับลดแรงเสียดทานครับของลูกสูบทำให้นะครับลูกสูบนะครับมันลื่นขึ้นนะครับ และก็ระบายความร้อนได้ดีขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ยังไม่พอครับ เพิ่มความทนทานให้กับเครื่องยนต์ครับ และก็ลดเสียงรบกวนครับ จากการทำงานของเครื่องยนต์ได้อีกด้วยนะครับ นี่นะครับก็คือข้อดีนะครับของหัวฉีดน้ำมันหล่อลื่นครับ หรือที่เรียกกันก็คือระบบ Piston Oil Jet นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าทั้ง 4 อย่างนี้นะครับ ช่วยทำให้รถเรานะครับ แรงไหลลื่นกำลังไม่มีตกนะครับ แถมเครื่องเนี่ยยังไม่ร้อนอีกด้วยนะครับ เรียกได้ว่าใครที่ชอบขี่รถไกลๆ ไม่ค่อยพักรถนะครับ ชอบบิดอัดสุดตลอดทางนะครับ พูดง่ายๆเลยคือสายบ้าพลังนะครับ ต้องถูกใจสิ่งนี้แน่นอนครับ เพราะจากที่ผมลองมาครับ วันที่ผมลองมาเนี่ยแดดก็เปรี้ยงนะครับ อากาศร้อนเนี่ยประมาณ 40 กว่าองศาได้นะครับ ขี่อยู่กลางถนนยางมะตอยนะครับ แล้วก็อย่างที่เพื่อนๆทราบกันดีนะครับ ถ้าใครเป็นแฟนๆช่องผมครับ เวลาผมขี่รถทีเนี่ย ผมขี่บิดอัดสุดตลอดทางครับ ไม่ปล่อยนะครับ อันไหนอัดได้อัดนะครับ เนี่ยครับคือสไตล์ของผมครับ เรียกได้ว่าถ้ามีร้อยก็ใช้หมดร้อยนั่นแหละครับ ผมก็ยังไม่รู้สึกถึงความร้อนของเครื่องยนต์ครับ หรือว่าเครื่องยนต์เนี่ยมันจะมี overheat หรือว่าสัญญาณเตือน overheat เนี่ยขึ้นมาโชว์หรือว่าแจ้งเตือนเนี่ยให้เห็นเลยนั่นเองนะครับ เรียกว่าการจัดการความร้อนครับของเครื่องยนต์ ESP Plus ตัวนี้ครับทำได้อย่างอยู่หมัดแน่นอนครับ ขี่ได้ไกลๆ ยาวๆ ไม่ต้องพักกันเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ และแล้วก็มาถึงจุดหมายปลายทางในการขับขี่ทดสอบ Forza 350 กับเครื่องยนต์ใหม่ ESP Plus ในครั้งนี้ นั่นคือเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นั่นเองนะครับที่ผมมานะครับ ซึ่งการขับขี่นะครับ Forza 350 กับเครื่องยนต์ใหม่นะครับ ESP Plus นะครับในครั้งนี้ทำให้ผมนะครับได้รับประสบการณ์ดีๆนะครับในการขับขี่รถสกูตเตอร์ขนาดเครื่องยนต์ 300cc แล้วในตอนนี้ครับผมก็กล้าบอกได้เลยครับว่า Forza 350 กับเครื่องยนต์ ESP Plus นะครับถือว่าเป็นสุดยอดครับรถสกูตเตอร์ขนาดเครื่องยนต์ 300cc ณตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับ สุดท้ายนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากได้รับประสบการณ์แบบผมนะครับ เพื่อนๆต้องไม่พลาดนะครับที่จะเป็นเจ้าของครับรถ Forza 350 กับเครื่องยนต์ ESP Plus คันนี้นั่นเองครับ หรือถ้าหากว่าเพื่อนๆเห็นว่ารถ Forza 350 เนี่ยราคามันแพงไปนะครับ เพื่อนๆเนี่ยก็ยังสามารถรับประสบการณ์เช่นเดียวกันได้แบบนี้ครับ จาก All New Honda PCX 160 นั่นเองนะครับ เพราะว่าเครื่องยนต์ของ PCX 160 ครับ ก็เป็นเครื่องยนต์ eSP Plus นั่นเองครับ เหมือนกับ Forza 350 ครับ แต่เพียงว่าขนาด CC เนี่ยจะเล็กลงมาเท่านั้นเองนะครับ และก็ที่สำคัญเลยนะครับ เครื่องยนต์ของ PCX นะครับ ก็มี 4 วาล์วต่อสูบแล้วด้วยนั่นเองนะครับ โดยรถทั้ง 2 คันนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับ สามารถไปจับจองหรือว่าไปลองจับกันได้ที่ศูนย์ หรือว่าตัวแทนจำหน่ายรถ Honda ใกล้บ้านของเพื่อนๆเนี่ยได้เลยนั่นเองนะครับสำหรับ Forza 350 ครับ ก็จะมีราคาอยู่ที่ 173,500 บาทนะครับ และในของ PCX ครับ ก็จะมีราคาเริ่มต้นครับอยู่ที่ 85,900 บาทเท่านั้นเองนะครับ หากใครสนใจก็อย่าลืมไปดูกันนะครับ ก็ชอบกันไหมครับสำหรับการทดสอบเครื่องยนต์ Honda New Engine eSP Plus Forza 350 ในครั้งนี้นั่นเองครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบครับ ก็อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนี่ยของผมด้วยนั่นเองครับ และถ้าหากว่าเพื่อนๆครับกำลังติดตามช่องผมใหม่ๆครับ และอยากจะดูนะครับว่าคลิปต่อไปเนี่ยผมจะมารีวิวรถอะไรครับ หรือว่าจะเอารถอะไรเนี่ยมารีวิวนะครับ ก็อย่าลืมครับกดปุ่ม subscribe ครับหรือว่าปุ่มติดตามครับ และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเข้าไว้ครับ พร้อมกับเลือกหัวข้อแจ้งเตือนเป็นทั้งหมดด้วยนั่นเองครับ เพราะว่าเวลาผมอัพคลิปมาใหม่ๆนะครับ มันจะไปแจ้งเตือนเพื่อนๆเนี่ยทันทีเลยนั่นเองนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังเจอใหม่ครับกับผม Exciter Rider คนเดิมครับสำหรับในคลิปนี้ครับ ขอบคุณมากนะครับ